คลิปสั้นๆนี้นะครับพี่หมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ รับ บำเหน็จบำนาญชราภาพแล้วยังอยากกลับเป็นผู้ประกันตนจะต้องทำอย่างไร สมัครมาตราใดบ้างนะครับ ลองรับฟังดูครับมีคนถามพี่หมอมาเยอะเลยครับช่วงนี้ สวัสดีครับสวัสดีวันศุกร์สุดท้ายของเดือนมกรานะครับคาดว่าการแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคมก็คงจะยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับในเดือนมกราคมนี้พี่หมอทบทวนนะครับ 1พี่หมอติดต่อ คนสนิทของรัฐมนตรีก็แจ้งแล้วว่าไม่น่าจะทันมกรารัฐมนตรีก็แจ้งออกมาแล้วนะครับว่าที่ไม่ส่งหรือล่าช้ามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกราเหตุผลก็คือเขายับยั้งไม่ให้แก้ไขจากการขยายอายุเข้าถึงเงินชราภาพจาก 55 ปีเป็น 60 ปีนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมาคุยประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัว เงินชราภาพมีคนถามพี่หมอในสัปดาห์นี้มามากกว่า 3-4 คนนะครับถามว่า เมื่อรับเงินชราภาพแล้วสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราอะไรได้นะครับก็ต้องตอบว่า พอฟังอันนี้แล้วแสดงว่ามีคนเนี่ยอยากได้สิทธิประโยชน์บางอย่าง หลังจากที่รับเงินตัวชราภาพไปแล้วนะครับก็ตอบว่าสมัครได้นะครับตอนนี้เนี่ยมันมีมาตราที่เกี่ยวข้องในพระราชบัญญัติประกันสังคมประกอบด้วยมาตราเท่าไหร่ครับผู้ประกันตนมาตรา 33 ผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 แล้วก็มีมาตราที่แบบคอยรอก็คือ 38 และ 41 นะครับ ก็ต้องตอบว่าคนที่รับเงินชราภาพได้เนี่ยต้องเป็นใครก็คือคนที่มีอายุ 55 ปีนะครับ แล้วก็ลาออกจากความเป็นผู้ประกันตนเมื่อถูกลาออกเพราะฉะนั้น สิทธิประโยชน์ต่างๆก็จะหายหมดใช่ไหมครับบางคนยังต้องการรักษาพยาบาลอยู่ถูกไหมฮะบางคนก็มีความรู้สึกว่า เสียดาย สิทธิประโยชน์ในส่วนของเรื่องของทุพพลภาพนะครับเรื่องของการเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีคนถามพี่หมอสรุปดังนี้ครับ 1. ขึ้นอยู่กับประเภทของการรับเงินชราภาพถ้าสมมุติว่าคุณอายุ 55 ส่งมาไม่ถึง 180 เดือนคุณรับเป็นบำเหน็จชราภาพคุณจะทำไมครับสามารถ สมัครนะครับภายในระยะเวลา 6 เดือนก็คือ ถ้าคุณอยู่มาตรา 33 คุณลาออกมานะครับหรือคุณอยู่มาตรา 39 คุณลาออกมาคุณจะกลายเป็นมาตรา 41 ใน 6 เดือน ของมาตรา 33 นะครับสามารถกลับไปสมัครเป็นมาตรา 39 ได้นะครับเพราะฉะนั้น คนที่ลาออกจาก ประกันสังคมเพื่อรับเงินชราภาพแล้วยังอยากได้สิทธิประโยชน์นะครับก็คือคนที่ รับเงินบำเหน็จชราภาพถ้าคุณรับบำนาญคุณสมัครมาตรา 39 เกิดอะไรฮะคุณก็ต้องหยุดรับเงินชราภาพนะครับ 2 ถ้า คุณไม่สมัครมาตรา 39 นะครับ คุณก็สมัครมาตรา 40 ได้ แต่มาตรา 40 จะไม่มีการรักษาพยาบาลนะครับ ก็ หลักๆโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ